สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Security Breach Horror Edition นะครับ เกมนี้เป็นเกมแฟนเกมของ Five Nights at Freddy นะครับ ที่เขาปล่อยลงมาก่อน ที่จะมีเกมตัวจริงนะครับ ที่จะวางขายใน PlayStation ห้า นะครับ ก็ตัวเกมนี้ไม่ใช่ผู้สร้างหลักนะครับ เอ่อ วันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นเกมนี้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ จะมารีวิวด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ ในครั้งแรกเลย ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งตื่นเต้นมากๆ ผมรู้ปุ๊บผมรีบไปดาวน์โหลดมาเลยนะครับ วันนี้เราจะได้เล่นกัน อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนรับมือยังไง ให้มาดูตรงนี้ครับ Tutorial ให้เรากดเข้าไปที่ Tutorial นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สี่ อันให้เลือกเนาะ ซึ่งอันแรกจะเป็นวิธีการเล่นของตัว เฟดดี้นะครับ เขาบอกว่าตัวเฟดดี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องเล่นเล่นเพลงนะครับ มันเหมือนภาคสองอะเวลาแบบมันจะลดลดลดเรื่อยๆนะครับ ให้เรากดกล่องดนตรี ให้มันพยายามให้มันเต็มหลอดที่สุดนะครับ หากมันลดจนหมดเฟดดี้จะมาหลอกเรานะครับ เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ ตัวที่สองครับ ชิกะ ชิกะเนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ใน cam หกในตอนแรกนะครับ และจะขยับเข้ามาใกล้ๆเราเรื่อยๆเรื่อยๆ และถ้ายิ่งเข้าใกล้เรามันจะวาร์ปเร็วขึ้นนะครับ เอ่อวิธีของตัวนี้เนี่ยคือหากมันหายไปจากกล้องทุกตัวนะครับ ให้เรารีบปิดประตูทันทีนะครับ จนกว่าจะมีเสียงเคาะของมันที่มันเข้ามาแล้วนะครับ พอได้ยินเสียงเคาะปุ๊บค่อยเปิดนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Rockstar เน่ Rockstar เน่นะครับ เป็นตัวคล้ายๆกับ Foxy เลยเนาะการทำงาน คือตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในกล้องคล้ายๆกับชิกะนะครับ แต่ Rockstar เน่เนี่ยจะอยู่ในกล้องห้ากล้องเดียวนะครับ และหากมันหายไปจากแคมห้านะครับ เราจะต้องไปรีบปิดประตูก่อนที่มันจะวิ่งเข้ามาในห้องเรานะครับ feel ประมาณนี้เนาะ และตัวสุดท้ายนะครับ ชื่อ มอนโซเมลี่หรือเปล่า มอนสโกเมลี่นะครับ ผมอ่านอย่างนี้แล้วกันเนาะ ตัวมอนสโกเมลี่เนี่ยนะครับ เป็นตัวจระเข้ มันจะอยู่ในกล้องนี้เท่านั้น และมันจะค่อยๆขยับขยับมาเรื่อยๆนะครับ หากมันขยับจนมาเป็นภาพแบบนี้ ให้เรากดช็อคนะครับ หรือว่าช็อตไฟฟ้ามันนะครับ จนมันกลับไปที่ประตูเหมือนเดิมนะครับ หลักๆมีแค่สี่ตัวนี้นะครับ ที่เราต้องรับมือ ประตูมีเฉพาะด้านซ้าย และ ด้านขวาจะเป็นหมุนดนตรีนะครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจระบบการเล่นแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมๆกันเลยครับ ตอนแรกนะครับ มันก็จะมีเอ่อมินิเกมให้เราเล่นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเล่นหรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดเราไม่อยากเล่นนะครับ เราสามารถกด Z นะครับ เพื่อจะ skip มินิเกมไปได้นั่นเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมอยากลองเล่นมินิเกมอ่ะ มันจะเป็นยังไง ไอ้ตรงนี้ผมอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเดิน มั่วๆดูก่อนนะครับ รู้สึกว่าเราเดินออกมาจากประตูบานนี้เนาะ โอเค นะครับ ถามว่าจุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงไหน จุดเริ่มต้นเราอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราจะต้องเดินลงมาเนาะ เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปทางขวา เอ่อ เรากดคลิกก่อน โอเค เอ่อ หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ ผมดูตามแมปเอานะ ผมจะพยายามไซส์ๆทางขวานะครับ เผื่อมันจะออกไปได้ อ่า โอเค ตรงนี้เราก็จะอยู่ประมาณบริเวณโซนนี้นะครับ แล้วเราก็น่าจะลงมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเดินลงไปนะครับ อ่า อ่า ใช่ถูกครับ กดคลิกไปเลย แล้วก็เดินลงมาครับ พอเดินลงมาประมาณตรงนี้ปุ๊บ ให้เราเลี้ยวซ้ายครับ อ่า ไปตามแมปเลยเนาะ แล้วก็ลงมานะครับ เออ แล้วก็ กดคลิก โอเคครับ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ ให้เรา เอ่อ ไปดูกล่องดนตรีก่อน นี่นะครับ เราจะต้องกดค้างไว้ ให้มันหมุนจนเต็มแบบนี้นะครับ ถ้าใครเล่นภาคสองก็จะเดาออกเนาะ ก็จะเข้าใจนะครับ Energy เรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่เที่ยงคืน หลอดนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะ ตอนนี้นะครับ เราจะต้องนี่ครับ เราเจอชิกะแล้วเนาะ แล้วก็เราดูทุกกล้องนะครับ แคมห้าอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่คือแคม ฮะ ทำไมกล้องมัน อ๋อ หลอดนั้นคือเราดูกล้องได้จำกัดเหรอ อุ้ยเราดูนานไม่ได้ทุกคน หลอดจะลดครับ เออชิกะไปไหน ชิกะอยู่นี่นะครับ โอเคดู อันนี้ช็อกก่อน ยังไม่มีอะไรนะครับ แคมห้าตัวนี้ยังอยู่เนาะ ชิกะอยู่ที่แคมสี่โอเค เดี๋ยวเรามาหมุนไขลานก่อนนะครับ หมุนกล่องดนตรีปุ๊บ กดตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ ส่องนะครับ มันอยู่ตรงนี้ไหนวะ อันนี้มันออกไปจากแคมห้ายังยังนะครับ เฮ้ย อ๋อ ผมชอบใช้จนหมดอ่ะ มันดูกล้องเรื่อยๆไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้หายจากแคมห้ายังยังครับ ชิกะไปไหน ชิกะอยู่ที่แคมสามนะครับ โอเคเนาะ เรามาหมุนไขลานไปเรื่อยๆดีกว่า จนเต็มแล้วก็ออกไปดูทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ตัวไหนหายไปจระเข้เอ้ย เอ่อ สักครู่นะครับ มันอยู่ cam หกทุกคน ไอตัวนี้อยู่ cam ห้าตลอดอยู่แล้ว ดูกล้องตลอดไม่ได้ ชอบลืม เอาจนเต็มนะครับ แล้วค่อยไปดู ตอนนี้เรามีชิกะ เรามีตัวช็อค แกมห้าไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ชิกะเคลื่อนไหวไปที่ cam สี่แล้วนะครับ cam ห้ายังไม่มีอะไร ดู cam หนึ่ง โอเคครับ ชิกะต้องไปดู cam สามปะ น่าจะใช่นะครับ cam สาม cam ห้า cam cam แบบว่าไม่มีแล้วนี่หว่า ปิดไม่รู้ทันไหมนะครับ ไม่มั่นใจว่าถูกหรือเปล่านะครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมดูล็อกตาเน่ ล็อกตาเน่ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ อ้าว ไอตัวนี้ยังอยู่ cam สองอยู่เลย ผมปิดกล้องไว้ดีกว่า อ่า ผมมาดูที่ช็อค ช็อคยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม ไอตัวนี้มัน มัน มันไวขึ้นหน่อยหนึ่งปะ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูที่ cam ห้า โอเค มันเคาะหนึ่งครั้งนะครับ ชิกะอยู่ที่ cam สองใกล้เข้ามาละ ผมว่าผมยังไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวจะดูสถานการณ์อยู่ครับว่ามันประมาณไหน น่าจะ เอาใหม่ ปั่นอันนี้นะครับ ส่องดู cam หก cam ห้า แล้วก็หนึ่งนะครับ หก ห้า หนึ่ง สลับกัน อ๋อ ต้องรอมันจังหวะสุดท้ายเท่านั้นถึงจะช็อกได้ ยากพอสมควรเลยนะครับ ครับ เราก็ดูสลับกันไปอย่างเงี้ยเนาะ หก ห้า แล้วก็หนึ่ง โอเค แล้วก็รีตรงนี้ครับ ให้มันเต็ม แล้วก็กด กด หก ห้า หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกก่อนว่ามันไปแคมสี่แล้วปะ น่าจะนะครับ สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง โอเคครับ ยังช็อกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราคอยดูจังหวะดีๆนะครับ หก ห้า สี่ สี่ สอง โอเค เดี๋ยวผมว่าผมปิดเลยดีกว่า ปิดแล้วครับ ปิด โอเค ผมว่าตัวนั้นมันน่าจะมาละ นะครับ เออ ฟ็อกซี่ยังอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ อ้าว ชิกะไปแล้ว ตัวนี้ยังช็อตไม่ได้นะครับ ผมปิดประตูไปแล้วนะครับ เรียบร้อย มีตัวโดนหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตัวไหนโดนเอ่ย ตัวห้าหรือเปล่า ตัวสอง ช็อต โอเค นะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมเปิดประตูเลยดีกว่า เดี๋ยวพลังงานจะหมดนะครับ โอเค หก ห้า หนึ่ง เสียงอะไรอ่ะ มันยายเฉยๆใช่ไหม ตกใจหมด หก ห้า หนึ่ง โอเคครับ ค่อยๆเล่นเนาะ อย่างใจเย็นๆ ปั๊บ ปั๊บ หก ห้า แล้วก็หนึ่ง นะครับ เต็ม เฮ้ย เลื่อนไปเหรอ ห้า หก หนึ่ง สี่แล้วเหรอ ผมว่าผมไม่ชัวร์ว่ะ ผมไปปิดประตูตรงนั้นเลยนะครับ ความปลอดภัย โอเค เห็นไหมครับ เป๊ะเลย นี่ยังอยู่ที่สี่อยู่เลย ชิกะ โอเคครับ เราเปิดประตูไว้ เดี๋ยวนะ ถูกแล้วเหรอ ชิกะอยู่ที่สี่เท่ากับว่า ตัวนั้นยังไม่มา โอเค ชิกะอยู่สองครับ ปิดเลย นะครับ กลัวพลังงานจะหมดก่อนนี่แหละ ความสำคัญนะครับ พลังงานหมดก่อนอะ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าทำยังไง ว่าให้มันมา เดี๋ยวนะ ฟ็อกซี่วิ่งไวมากอะ ไม่ใช่ฟ็อกซี่ดิ ผมชอบติดไว้ฟ็อกซี่ เอ้ย วิ่งมาแล้ววะ พลังงานหมดก่อนอะ เอ่อ ไม่รอดนะครับ น่าจะโดนหลอก เพราะพลังงานหมด มีเสียงกีตาร์ด้วยอ่ะ เอาแล้วไง มันจะ jump scare แน่ๆเลยครับ เสียงแบบนี้ ผมมันใกล้เข้ามานะครับ เชื่อ หก ห้า หนึ่ง ปั๊บ หกห้าหนึ่ง ปั๊บ กึดกึดโอเค ไปดูครับหกห้าหนึ่ง คิดว่าน่าเล่น step นี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ แต่ผมต้องขยับเมาส์ให้มันคล่องกว่านี้ ห้าไม่ใช่หกห้าหนึ่งโอเค ปั๊บปั๊บอ่า อ่าหก ห้าหนึ่งเป็นสี่แล้วครับ หก ไม่ใช่หกละ สี่ห้าหนึ่งนะครับ สี่ห้าหนึ่ง บล็อก ดูดีๆนะครับ ห้าสี่หนึ่งใกล้มาแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ ล็อกซาเน่ห้าสี่หนึ่ง ป๊อก ป๊อกผมปิดล็อกซาเน่ไว้เลย โอเค ห้าสี่ หนึ่ง ห้าสามแล้วปะ เมื่อกี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ปิดไว้ก่อนแบบนี้โคตรอันตรายเลยอะ ห้าสี่ หนึ่ง อ่ะ ผมปิดนานไปอ่ะ จริงๆผมควรที่จะยังไม่ปิดนะครับ ห้าเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง ล็อกไว้เลย สามสอง ยังไม่มาครับ เปิดก่อน เดี๋ยวพลังงานหมด เอ่อเดี๋ยวนะ มาตอนไหนวะ โอเคครับตอนนี้นะครับไปห้าหกหนึ่งสี่หนึ่งอะไรก็ตามอ่ะไปห้าอีกรอบตอนนี้นะครับ ถ้ามันอยู่ทางด้านด้านซ้ายอ่ะแสดงว่านี่คือ step แรกนะครับ step ที่สองของมันก็คือหันทางขวาโอเคเดี๋ยวมันเข้า step ที่สองอ่ะ เราดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ เราไปหมุนไขลานก่อนนะครับสักสองรอบปั๊บโอเคไปดูเลยครับ ยังนะครับสี่ หนึ่งมันจะอยู่กะประมาณนี้แหละโอเคมันมาแล้วปิดปั๊บ โอเค อ่าแล้วมันก็จะเปาะพอดีโอเคครับเปิดออกมาแต่ โหมดแดงเนี่ยเป็นโหมดยากมากๆเลยสำหรับผมนะหนึ่งช็อตโอเคทันครับ โอเคหนึ่งนี่ผมจะลืมอยู่นะ ต้องพยายามไม่ลืมเลขหนึ่งนะครับอันตรายมากห้าสองมาไหม ยังครับตอนนี้อยู่ที่สามอยู่เดี๋ยวมันก็คงกลับไปสองแล้วนะครับโอเคตอนนี้เรามีเวลาที่จะปั่นอันนี้ประมาณสามเนาะโอเคมันเต็มเลยโอเค ปั๊บหกห้าสี่สามปั๊บดูดูกล้องโอเคตอนนี้ครับดูเหมือนว่ามันจะมากล้องหนึ่งแล้วมัน มาแล้วหรือเปล่าครับ มาแล้วจริงๆด้วยนะ ผมกะเอานะ โอเค เปล่าวะ ปะปะโอเค ก๊อกก๊อก ก๊อกโอเคเปิดครับ อ่าเปาะเปาะโอเค อ่าหกห้าหนึ่ง อ่าผมไปหมุนอีกรอบ แล้วผมคิดว่าตัวนั้นน่าจะมาเปาะเปาะ ปิด กันไว้ก่อนนะครับอ่าหกห้าโอเคมาพอดีเลย แล้วก็ สามยังไม่สามไม่มา ป้องหนึ่งรอบปั๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเพิ่มไปเปิดก่อนโอเค นับดูสองไว้สองกับหนึ่งหนึ่งช็อกโอเค สี่ยังอยู่สี่อยู่เท่านั้นนะ เรายังรอดได้นะครับ โอเค จากสี่แล้วก็น่าจะมาสามโอเคตอนนี้เราพาร์ทให้เต็มเลยนะครับ โอเค ยังไม่สามครับ โอเคดูเหมือนว่าเราดูหนึ่งโอเค ครับเดี๋ยวเราน่าจะต้องรอให้ชิกะมาเนาะ เราเริ่มประหยัดพลังงานได้เยอะกว่ารอบแรกๆเยอะเลยหกห้าสี่สามสามหนึ่งนะครับ นี่มันขยับมาที่สามแล้วโอเค ป๊อปป๊อปโอเคครับ ปั๊บปั๊บมาตอนนี้ สองยังไม่มีครับ ไปขยับอีกนิดนึงนะครับ โอเค จะได้ละปั๊บหกห้า หนึ่งโอเคห้าผมไปปิดเลยปั๊บเรียบร้อยแล้วผมไป ทำตรงนี้ให้มันเต็มก่อนโอเคปั๊บแล้วผมก็มาปุ๊บเปิดพอดีอ่ะ ครบเซตครับตอนนี้ห้า หกหนึ่ง ยังไม่ช็อตครับห้ามาแล้วมาแล้วปิดโอเค ปั๊บ ปั๊บเปาะพอดีผมไปช็อตจาเข้ก่อน ยังครับยังไม่มายังไม่มานะครับช็อตพอดีเลยโอเค ห้า สามแล้วเหรอ สองมาไหนวะเนี่ยหก มันยังไม่มา อ้าย เกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องแป๊บใจเย็นๆเพื่อน สี่หนึ่ง ยังไม่มา โอเคตอนนี้ชิกะนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่รอดแล้วเนี่ย ชาร์จให้มันเต็มๆวัน โอ้ โอ้ โอ้แบบนึงโอ้เต็มเต็มเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไปดูครับ มาอย่างวะหนึ่งโอเค ตอนนี้สองมันไม่มั่นใจเลยอะปิด ปิดไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับตีสี่แล้วผมปิดไว้แป๊บนึง ไม่รู้ว่ามันมาหรือยัง โอเค มาก็น่าจะมีเสียงบอกโอเค ตัวไหนจะมาครับตอนนี้ อ่ามาพร้อมกันแน่ๆเลย โอเค ดูช็อตดูช็อต โอเค ปั๊บ ปั๊บ ผมเปิดเลย อ่ะ เราน่าจะเข้าสู่โหมดคืน ตีห้าอีกรอบนะครับ โอ้ย ปั๊บช็อตช็อตเฮ้ยเฮ้ยไม่ทัน ก็โอเค หนึ่งโอ้ย โอเคครับตอนนี้นะครับกดมาปึ๊บปึ๊บ หกห้าหนึ่งโอเค ไม่มีครับ ก็ ก็ไปโอเคปั๊บปั๊บ หกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่ง ครับวิธีสังเกต ก็ไปครับแล้วก็ปั๊บปั๊บ หกห้าหนึ่งก็ อื้อ อื้อโอเค หก ห้าหนึ่ง ไปครับหกห้าหนึ่ง ยังไม่มีตัวอะไรมานะครับ เออหกห้าหนึ่ง ครับเอารับมันเริ่มหันซ้ายละ อ่ะ น่าจะกลับไปห้าสี่หนึ่งวนสเต็ปนี้ครับ ห้าสี่หนึ่งเนาะ ปั๊บ ห้าสี่หนึ่งเกมมันยังไม่มาเลย ก็ ก็เอ้ยกด ห้าสี่หนึ่งกลับไปห้าเก็บได้สักรอบหนึ่งนะครับ เปาะ เปาะโอเคแล้วไปไปห้า สี่ หนึ่งห้า สามอ่ะ ไม่ได้ละต้องปิดละ ไม่มั่นใจนะครับ เกมมาพอดีเลย ก็ปัง โอเค นะครับอ่ะ หกเอ้ยเปิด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  เปลืองเปลืองแบตนะครับ หกห้าสี่สอง หนึ่ง สองยังวะ ปิดไว้ก่อน โอ้ นั่นไงเมื่อกี้คือผมพลาดไปดูไม่ทันนะครับไม่เห็นมันกล้องแล้วผมก็เลยปิดไว้ก่อน โอเค แปดสิบนะครับในตอนตีหนึ่งถือว่าใช้ได้ นะครับ โอเค ต้องกะเอานะถ้าเมื่อกี้ถ้าไม่รู้อ่ะ ไม่เจอในกล้องอะไรแล้วนะครับหกห้าสี่หนึ่ง โอ เคเนาะ ปั๊บหกห้าสี่หนึ่ง ปั๊บ กึก กึกโอเคครับปึ๊บหกห้าสี่หนึ่ง มันหันซ้ายหันขวาเมื่อกี้น่าจะหันซ้ายโอเคเอาอันเดียวพอเดียวพอเดี๋ยวกันหกห้าสี่หนึ่งมันหันขวาแล้ว มันหันขวาแล้ว ปะพอเดียวทีเดียว กลับไปดูหกห้า สี่ หนึ่ง หกใหม่สี่หนึ่งไปแล้ว ไม่ใช่หนึ่งนะห้าเมื่อกี้ เก็บมันเปาะโอเค เดี๋ยวก่อน เปิดนี่ แอดแอดแอดโอเคปั๊บปั๊บดูนี่สอง สองมาแล้วสี่หนึ่งมายังหนึ่งช็อกโอเค นี่สอง สองนะครับ อ๋อ อ๋อเอาเต็มเลยเอาเต็มเลยปั๊บปั๊บมาดูน่าจะยังไม่มาโอเคหนึ่งมาแล้วปิดปัก อ่า ออก ออกแล้วเปิดปั๊บโอเค ตึกตึกตึกอ่าแล้วเปาะพอพอดีอ่ะ ก็ ก็โอเคครับ หกห้าหนึ่ง อืม หกห้าสี่หนึ่งนะครับ โอเคครับอ่ะ หกห้าสี่ หนึ่งมันหยุด step ที่สองแล้วนะครับ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวผมต้องไปละหกห้า สี่หนึ่งกลับมาห้าครับเดี๋ยวโดนมันหลอก ปะ ที่สองที่ปั๊บไปดูก่อนไปโดนมันหลอกนั่นไงโดนมันหลอกปั๊บ โอเค ปั๊บห้าสี่ หนึ่งหนึ่งเผื่อช็อกยังไม่ช็อกครับแต่หันมารอบนี้น่าจะช็อกละปั๊บ ปั๊บปั๊บแล้วไปช็อตเลย ปั๊บช็อตอ่าสามโอเค ตอนนี้น่าจะมาดีนะครับ อะไรวะผมกูเผลอไปปิดประตูแล้ววะเนี่ยโอเค อ่าอ่าสี่ตอนนี้ยังไม่มีหรอกมีสองอ่ะอ่ะ หนึ่งผมช็อตไปเมื่อกี้ อ่ะ อ่ะอ่ะ โอเคครับหกห้าสี่สามทุกอย่างเลย อ่ะกดไปทำไมก็ไม่รู้ปิดปลั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวมันแปะพอดี ตอนระหว่างละที่เรามาไขตรงนี้นะครับโอเคป๊อกป๊อกอ่าเปิด ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับตอนนี้นะผมรู้สึกว่าผม ประเมินค่าแบตออกซิเจนอะได้ดีมากกว่ารอบแรกๆเยอะเลยนะครับสี่หนึ่งตอนนี้มันมีอยู่ที่ห้าเนาะแต่มันหันขวาแล้วมีเสียงที่มันจะ พุบกลับมาได้รวดเร็วนะครับตอนนี้เอาไปดูที่ห้ามาแล้วพอดีเลยเอ๊ะ เออ ยังไม่ต้องหันไปที่กล้องเลย ขีดแป๊บนึงแล้วเปิดออกแล้วไปดูช็อต ไปดูช็อตผมจำไม่ได้โอเค ช็อตใกล้ละกัดชัดละไปที่สี่สี่กับหนึ่งโอเคตอนนี้คือสี่กับหนึ่งนะครับตอนนั้นยังไม่ต้องไปดูปั๊บปั๊บแล้วไปดูช็อตไปดูช็อต ช็อตเรียบร้อยตอนนี้น่าจะดูสอง สองกับสามอะ สองสอง ไม่มั่นใจว่ะ สี่เหรอสาม มันอยู่ที่สามอยู่เลยไม่ต้องไม่ต้องโอเค อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ อันนี้ครับ เอ่อสองหนึ่ง ห้า แคมาตอนนี้มันหันไปทางซ้ายนะครับ อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูสองก่อนตอนนี้มันยังไม่หายไปเนาะ ห้าตอนนี้ห้ามันยังหายไปทาง ซ้ายหยุด step ยังดีอยู่อ่ะ อ่าน หันไปตอนนี้มันมายังมันมาหรือยังมันมาแล้วมันมาแล้วปิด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  ปะโอเคทันพอดี ใช่ไหมเมื่อกี้เปาะเปาะพอดีเลย อ่ะห้าครับตอนนี้เหมือนหนึ่งไม่มีช็อตมีแต่ตัวนี้อ่ะมาแล้วปิดป๊อกโอเคปั๊บพอดีเลย เดี๋ยวผมไขลานก่อนแป๊บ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  ปั๊บดูก่อนว่าหนึ่งมีไหมถ้าหนึ่งไม่มีเดี๋ยวผมเกียร์หนึ่งมีแป๊บหนึ่งนะครับ ผมต้องปัด ตัด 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 ตัดโอเค สักครึ่งหนึ่งก่อนนะเพื่อความปลอดภัยแล้วช็อตสองห้าไม่มีอะไรเลย อ่า สัญญาพลังงานเหลือเยอะมากนะครับเหลือสามสิบเก้าในตีสี่ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าน่าจะผ่านตีสี่ไปได้นะไม่พลาดนะครับโอเคหกห้าสี่สามดูทุกอย่างสามหนึ่งน่าสี่น่าจะมาห้ามาไหมห้ามา step แรก มามา step แรกสี่มา step สี่โอเค อ่ะผมเริ่มพูดพูดเรื่องแล้วนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเค ปั๊บ ปั๊บ ดูหก ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า น่าจะมา ห้าน่าจะมาพร้อมกัน ปั๊บ ปั๊บ พอก่อนครับ ไม่เอาเยอะ ไม่เอาเยอะ อันตรายเสี่ยงมาก ปิด เปาะ โอเค เปาะ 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 เปิด เปิด เปิดก่อน เปิดก่อน ดูช็อต ดูช็อต ช็อต ช็อตอันตรายมาก ช็อต ช็อตตอนนี้ช็อตสำคัญนะครับ อ๋อ อ๋อช็อตสองตัวนั้นมันไปแล้วไง โอ้ย ช็อต ดูช็อต ช็อตทีนึงโอเค น่าจะผ่านเซตนี้แล้วนะครับ โอเค เราน่าจะรอดตีสี่ได้นะ โอเค แต่นะครับ สีแดงผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นยังไงนะ พยายามคิดอยู่นะว่าต้องเล่นยังไง มันให้พลังงานมาเต็มร้อย ให้เราแบบกดนี้ก่อนค้างไว้ ปุ๊บ แล้วเราไปดูสี่หนึ่งห้า ห้าหกหนึ่งเหมือนเดิม แต่ผมงงมากว่าผมต้องกดอะไรบ้าง อ๋อ โอเค กดทีเดียวให้เต็มนะครับ ห้า สี่ ปั๊บ ปีศาจหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ แดงนี่จะตายหาแล้ว ปั๊บ ปั๊บ สาม หนึ่ง โอเค ยังอยู่ ยังหันซ้าย ยังหันซ้ายมา ซ้ายมา โอเค ต้องช็อตก่อนวะวะ ช็อตด้วยนะ โอ้ย สี่ สี่ เอาเลย ปิด เกี่ยวไหม เกี่ยวไหมผมต้องปิดแล้วตอนตาแดง สี่ หนึ่ง ต้องเปิดว่ะ ไอ้เหี้ยยากชิบหาย ยังกะจังหวะตอนตีห้าไม่เป็นอ่ะ โอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมไว้ไปสังเกตใหม่นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็วันแรกยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านคืนที่หนึ่งเลยนะครับ ช่วงตีห้าเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะเราต้องกะเอาว่า ตรงนี้คือแบบนี้ ตรงนี้คือแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ เกมนี้หาซื้อเล่นได้ที่ไหน ไม่ได้ ไม่ต้องซื้อนะครับ เออเราไปโหลดในเกมโจ้ทุกคน เข้าไปในแอป เออโปรแกรมเกมโจ้แล้วพิมพ์ชื่อเกมนี้มานะครับ เดี๋ยวมันค้นหาเจอเองนะครับ ก็เกมนี้เป็นแฟนเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับ เป็นของ เอ่อ ก่อนที่จะมาลง พี ห้า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า ไอ้ Five Nights Security Breach พี ห้า เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอเกมมันออก เราอาจจะซื้อมาเล่นกันนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้พอแค่นี้ครับ ผมไปพักก่อน สวัสดีครับ